งานเข้าแล้วครับ สายไฮดรอลิกแตก นี่ครับสายไฮดรอลิกแตกครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ forfangforyou channel ครับผม วันนี้จะมาอัปเดตงาน ตอกเสาเข็มรั้ว พิกัดหน้างานกระทู้ จังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้เราก็เริ่มตอกมาได้ครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศครับ ว่า ไปถึงไหนแล้วครับผม ไปชมกันเลยครับผม ไปครับ การทำงานวันนี้ครับ ก็จะเละหน่อยครับผม มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมครับวันนี้ ใกล้จะถึงทางออกแล้วครับ ข้างหน้านู้นก็จะเสร็จ ของฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องกลับเข้าไปข้างในนู้นนี่ครับผม หน้างานนี้ก็ จำนวนทั้งหมด600กว่าต้นนะครับ ตอกเสาเข็มรั้วครับ สองฝั่งล้อมรอบอาคารครับ ฝั่งละ300ครับ ฝั่งนี้300แล้วก็ฝั่งนู้นอีก300ครับเป็น600ครับผม งานเข้าแล้วครับ สายไฮดรอลิกแตก ซ่อมด่วนช่างไก่ <laughs>
แต่เยอะมากอะเมื่อกี้อะ
โอ้โหแตกแรงนะครับ
นึกถึงหนังเรื่องนี้เลย
งานเข้าแล้ว
ที่ ไอ้ที่มันอยู่น้ำมันอะน้ำมันกลางทะเลอะ
ซ่อมกันครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมการซ่อมสายไฮดรอลิกตัวนี้นะครับผม เป็นไงครับผม แตกแรงมากครับ
กิโลนึงประมาณแค่ หลายลิตรอยู่นะ หมายถึงว่าน้ำเข้าแถวนั้นใช่ไหม
นี่ครับสายไฮดรอลิกแตกครับ
แล้วพออัดเสร็จมันต้องสอบไหม
ชำรุดครับ ต้องเปลี่ยนเส้นใหม่แล้วครับผม ไปครับไปเปลี่ยนเส้นใหม่กันครับผม ไม่เคยแรงขนาดนี้เลยนะ
ใช่ปกติเห็นมันแค่แบบรั่วๆนะ
ถอดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้ช่างเอาไปซ่อม นี่ครับสายไฮดรอลิกที่เราถอดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปทำการอัดใหม่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ทำยังไงต่อไปครับผมนี่ครับช่างไก่ก็มาเอาสายไปซ่อมแล้วครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ ช่างไก่ไปซ่อมที่ไหนยังไงครับผมไปครับ เราก็มาถึงแล้วครับ ร้านอัดสายไฮดรอลิกครับผม KS Hydraulic ครับ สายไฮดรอลิก ตรงเส้นบายพาสภูเก็ตครับผม ก็เสร็จแล้วครับผม การต่อสายไฮดรอลิกของเรา พอดีเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนของการทำครับ การตัดและต่อใหม่ครับผม เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมขั้นตอนการใส่กลับเลยครับผม ไปครับ ก็สายไฮดรอลิกเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่กันเลยครับผม เราต้องเอาไปใส่ข้างบนนู้นครับผม ไปครับ ไปชม เสร็จแล้วครับกับขั้นตอนของการต่อสายไฮดรอลิกครับผม เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวเราจะไปเติมไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าไฮดรอลิก หกเลอะ ออกมาเยอะครับ เราต้องเติมกลับเข้าไปครับ เดี๋ยวไปชมเลยครับ เติมไฮดรอลิกเป็นไงครับผม ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูเกจวัดขนาดน้ำมันไฮดรอลิกกันนะครับ นี่ครับ เกลี้ยงถังเลยครับ ไม่เห็นเลย หกไปเยอะครับ เดี๋ยวเรามาเติมไฮดรอลิกกันครับผม นี่ครับ เป็นฝาเติมไฮดรอลิก เราต้องเติมตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ น็อตเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดฝาไม้ดูครับ นี่ครับ ถังไฮดรอลิกเรา เดี๋ยวเติมมันลงไปตรงนี้ครับผม ลดลงไปเยอะแล้วครับผม เติมกันครับ ใส่ฝาเสร็จก็ขันน็อตให้แน่นครับ เสร็จแล้วครับ การเติมมันไฮดรอลิกพร้อมทำงานแล้วครับ ดูไฮดรอลิกเราก็ขึ้นมาเต็มถังแล้วครับ เต็มถังแล้วครับ ไปลุยกันต่อเลยครับกับต้นนี้ครับ ซ่อมเสร็จแล้วครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับผม ไปครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ก็ สายไฮดรอลิกแตกครับ ก็ซ่อมเสร็จได้ด้วยดีครับ ก็ทำงานต่อครับผม วันนี้ก็จะเละมากๆครับฝนตกมาทุกวันเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฟอฟ้าง ฟอร์ยู ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟอฟ้างนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ